เรามาดูความหมายของคำว่าสมาสก่อนนะครับ สมาสเป็นไวยากรณ์แขนงหนึ่ง เป็นศัพท์แขนงหนึ่งในวิชาไวยากรณ์ ไวยากรณ์นั้นก็มี ก็มีนาม ใช่ไหมมีนาม แล้วก็อพยศัพท์แล้วก็ อาขยาต นามกิจกริยากิจ สมาสตัทธิตสมัญญาพิธาน สนธิ นะ มีไวยากรณ์เพราะฉะนั้นสมาสก็เป็นส่วนหนึ่งในไวยากรณ์คือในวจีวิภาค สมาสสมาสนี่เขาแปลว่าย่อ เขาแปลว่าย่อ ย่อศัพท์ต่างๆเข้าด้วยกัน ย่อนามนามกับคุณนามเข้าด้วยกันย่อนามนามกับนามนาม ย่อนามนามกับกริยากิจนามนามกับอาขยาต เข้าด้วยกัน ที่ที่เราอ่านหน้าแรก ที่เราอ่านหน้าแรกว่านามศัพท์ตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไปใช่ไหมท่านย่อเป็นบทเดียวกันเรียกว่าสมาส นามศัพท์ นะ ตั้งแต่ สองศัพท์ขึ้นไป ท่านย่อ เข้าเป็นบทเดียวกัน เรียกว่าสมาส นี่เดี๋ยวเราจะตีความตรงนี้ ตีความหมายตรงนี้ให้เข้าใจก่อน ก่อนที่ จะเรียนอย่างอื่นต่อ ต้องเข้าใจคำว่านามศัพท์ นามศัพท์ในที่นี้ หมายถึงอะไรบ้าง ในเรื่องนามเราเรียนมาแล้ว
มีสามอย่าง
นามศัพท์มี
นามนาม นามนาม
มีอะไรครับมีสามอย่างใช่ไหม
นามนาม
นามศัพท์มีสามอย่างหนึ่ง
นามนาม
นามนาม
คุณนาม
สอง
คุณนาม
คุณนาม สาม
นาม
สรรพนาม สามอย่างใช่ไหมครับ นามศัพท์ตอนนี้คุณนามเนี่ยก็หมายถึงสังขยาด้วยใช่ไหม คุณนามเขาก็แยกไปอีกเป็นพวกตัทธิต โดยเฉพาะคุณนามเนี่ยเขาแยกไปอีกเป็นพวกตัทธิตพวก นามกิจนะครับแล้วก็เป็นพวก อ่าสังขยาพวกตัวเนี้ย พวกสังขยา นะอย่างคุณนาม คุณนามเนี่ยเขาแยกออกมาอีกเป็นอะไร เป็น เป็นตัดทิศศัพท์ที่เป็นตัดทิศเนี่ย แล้วก็นามกิจ นามกิจ แล้วก็สังขยา เนี่ย นามศัพท์ ตอนนี้ ตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไปบางทีมันมากกว่านี้นะอุปสรรคก็ได้ พวกนิบาตประเภทต่างๆอุปสรรค เดี๋ยวเราค่อยพูดต่อไปอุปสรรค นิบาตพวกตัวเนี้ย พวกตัวนี้ก็เข้าสมาสได้ เข้าสมาสได้ แล้วก็อะไรกัน สังขยา โอ้ขอไป อาขยา อาขยานี่มีเนาะมีน้อยนะครับ อาขยาก็เข้าสมาสได้ นี่คือศัพท์ศัพท์ที่จะเข้าสมาสได้ ที่เขาว่า เริ่มแรกเราต้องเข้าใจแค่นี้ก็พอ อันนี้เป็นส่วนเกินนะครับอันนี้เป็นส่วนเกิน ตีว่าเป็นส่วนเกินไว้ก่อน ให้เข้าใจเอาสามอย่างนี้ก่อน ให้เข้าใจครับว่านามนามคุณนามสรรพนามก่อน เมื่อเราเข้าใจนามศัพท์แล้วนะครับ เขาบอกว่านามศัพท์ตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไปย่อเข้าเป็นบทเดียวกันเรียกว่าสมาส นามนาม ก็สมมตินาม กับนาม แล้วก็รวมกันเนี่ย รวมกันเป็นอะไรก็ช่าง อย่างเงี้ย นี่ก็เป็นสมาสนะครับ สอง คุณ กับนาม นี่ก็เป็นสมาส พอรวมเข้าด้วยกันเนี่ยเป็นก็เป็นสมาส สรรพนาม กับนาม ย่อเข้าด้วยกันนี่ก็เป็นสมาส รวมเข้าด้วยกันเช่นอะไรนามกับนามเช่น กะถินนัสสะ ทุสสัง กฐินนัสสะนี่นามนี่นาม รวมกันก็เป็น กฐินะ ทุสสังเนี่ย นี่ก็เรียกสมาส เขาเรียกสมาส คำว่ากฐินทุสังมาจากคำสองคำใช่ไหมครับ คือคำว่า กฐินะบวกกับ ทุสังใช่ไหม แล้วก็เอาคำสองคำเนี่ยเข้าเป็นบทเดียวกันลักษณะนี้เรียกว่าสมาส ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง ต้องเข้าใจคำว่าคำสมาสให้ได้แล้วก่อน นะ คุณกับนามเช่นอะไร มหันโต นะ ปุริโส มหันโตแปลว่า
ใหญ่
ใหญ่ปุริโสแปลว่าบุรุษมหันโตเป็น
เสชนะ
เป็นวิเศษณะหรือคุณนามใช่ไหม
อืม
ปุริโสเป็น
อ่า
นามเขาก็ย่อเป็นบทเดียวกันว่ามหาปุริโส เอามารวมกันเสีย ลักษณะนี้ ก็เป็นคำสมาส ก็เป็นคำสมาส หรือสรรพนามกับนาม เช่นอะไรอัญญตระ อัญญตระอัญญตรา อิถี รวมเข้าด้วยการเป็น อัน อัน
ไม่
ยะตะริ ถีอย่างเงี้ยคำว่าอัญญตริถีก็เป็นคำสมาส ก็เป็นคำลดก็เป็นคำสมาสเหมือนกัน เริ่มแรกนี่เราต้องเข้าใจคำว่าคำสมาสก่อนคำว่าสมาสก็คือการที่เอาศัพท์ตั้งแต่สองศัพท์ ขึ้นไปมารวมกัน หรือให้นึกถึงอะไรนึกถึง รถไฟ ถ้าตู้เดียวเรียกไหม ไม่เรียก อย่างเช่น รถยนต์คันเดียวเนี่ยเขาก็เรียกรถบัสบ้างรถอะไรต่ออะไรบ้าง มาแต่เอาตู้ตู้มาต่อเขาหลายๆตู้แล้วใช้เครื่องลากเขาเรียกว่ารถไฟ นั่นแหละเขาเรียกสมา สมา สมาในวรรณคดีไทยก็มีเหมือนกันเช่น หัวเป็นช้าง นะหัวเป็นช้าง ตัวเป็นคนเขาเรียกอะไร พิฆเนศ เนี่ยหัวเป็นช้างตัวเป็นคนนี่ก็เรียกว่าสมาสเหมือนกัน เรียกว่าสมาส อันนี้ก็สมาส อ่าคือเอาสองสิ่งสองสิ่งมาบวกให้เป็นสิ่งเดียวกัน หรืออะไรล่ะ กินนารีนะ กินนารีก็ เอานกกับคน มาบวกกัน เอาอวัยวะของนกกับอวัยวะของคนมาบวกกันมีปีกมีหางใช่ไหมมีขาเป็นนกแต่ หัวเป็นคน นี่เขาเรียกกินนารีหรือกินนอ นี่ก็สมา นี่ก็สมา แล้วก็อะไรอย่าง นี่นี่เรื่องวรรณคดีใช่ไหม ตัว ตัวเป็นคนมีแขนมีขาหัวเป็นลิงเขาเรียกอะไร
อนุ
หนุมาน นี่ก็สมาส เพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือสมาสคือเอาสิ่งสองสิ่งมาบวกเป็นสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะเอาอะไรมาประกอบแค่นั้นเองจะเอาอะไรมาประกอบ อย่างเช่น ถ้าจะให้เป็นพิฆเนศก็ต้องเอาหัวช้างกับคนมาบวกกันจึงเรียกว่า พิฆเนศ นะครับ หัวช้าง บวกกับ ตัวคน บทสำเร็จออกมาเป็นพิฆเนศเขียนยังไงพิฆเนศ พอ พิไม่ได้ อ่าเดี๋ยวพิฆเนศ
ระฆัง
อ่าหัวละครัง
ระฆังอะไร
พอพานหรือเปล่าพอพาน
ระฆัง
พอละครังเออใช่ใช่ พิฆเนศ นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็คือสมาสครับที่ออกเป็นพิฆเนศนี่เขาเรียกสมาส แต่นี่ก็คือ ที่มาของก่อนจะเป็น สมาส ก่อนจะเป็นสมาสนี่จะเป็นอะไร เช่นอะไร อ่าหัวเป็นคน หัว หัวคน บวกตัวนก สำเร็จเป็นกินนร กินรีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหม กินนรและกินรี ก็เป็นสมาสเหมือนกัน นี่นี่คือแบบทั่วๆไปให้เห็นภาพชัดๆเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงคำสมาสเข้าใจหรือยังว่าสมาสคือคำเช่นไรหลวงพี่ปิยสีโล คำคำสมาสคือคำเช่นไร
เข้าใจ คำที่เอาคำอื่น
กี่คำ
สองคำขึ้นไป
มา
มาย่อให้เป็นคำเดียว
อ่าให้รวมเป็นคำเดียวกันเรียกว่า สมาส ไอ้คำอื่น จะกี่คำก็แล้วแต่อาจจะมาจากที่อื่นๆอาจจะเป็นศัพท์อื่นๆใช่ไหมที่เราเรียนมาแล้ว นี่สมาสต้องเข้าใจคำว่าสมาสก่อนบางทีเรียนสมาสไม่เข้าใจคำว่าสมาสสมาสคืออะไรแยกแยะศัพท์ไม่ออก อ่าถ้าเราจะชี้ให้เห็นว่าอะไรคือคำสมาสเช่น กโรติ กับคำว่า ปัต ตะ จีวรัง ปัตตะจีวรังแปลว่าอะไร
จีวร
แบกบาตรและจีวรถ้าจะถามว่าคำสองคำนี้คำไหนเรียกว่าคำว่าคำสมาส
จีวร
อ่าปัตตาจีวรังเรียกว่าคำสมาสส่วนกโรติเป็นอะไร อาขยาทำไมถึงไม่เรียกสมาสกโรติทำไมไม่เรียกสมาส
มีคำ
กิริยา
อ้าวก็เป็นศัพท์เดียวใช่ไหม ศัพท์เดียว ศัพท์เดียวก็เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นเป็นสมาสก็สมาสนามเออเป็นศัพท์เดียวจะเป็นนามยาก็นามยากิยากิก็ยากินามกิก็นามกิไป แต่ถ้าเอาศัพท์ สองศัพท์มารวมเป็นศัพท์เดียวกันเมื่อไหร่เรียกว่า สมาสนะ สมาสคือรวมเข้าด้วยกันตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไป นี่พอเข้าใจคำว่าสมาสหรือยัง พี่บุญชนะครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วนะ มีใครยังไม่เข้าใจพี่ประกอบทราบเข้าใจแล้วนะอ่าเข้าใจแล้วอ่าตอนนี้เมื่อเราเข้าใจคำว่าสมาสคืออะไรแล้วก็ไปดูอีกว่า ศัพท์ที่จะเป็นสมาสได้นั้นเขามี ส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้าง วรรณคดีไทยนะครับเอาคำสมาสไปใช้เยอะ นะ เอาสมาสไปใช้เยอะ เดี๋ยว พี่วิยาศรีโลก็เอามานะ เอาหัวเป็นเครื่องบินแล้วปีกเป็นนกจะออกมาเป็นอะไร นะ หัวเครื่องบินปีกเป็นนก
นกหัวเครื่องบิน
จะตั้งชื่อว่าอะไร
ใครไปนั่น
อ๋อ
เขาตั้งตรงนู้น
ไปคิดเอาเองเป็นสมาสอะไร อ่า อ่านี่เข้าใจคำว่าสมาสแล้ว นะครับหนึ่ง ให้ให้ผ่านเป็นลำดับนะครับ หนึ่ง ความหมาย ของ คำว่าสมาสเข้าใจยัง เข้าใจแล้วเขียนไว้ก่อน ครับ ตอนนี้ข้อสอง ข้อสอง มันจะไปของมันเองโดยอัตโนมัติตอนนี้ยังไม่ต้องหายใจลึกๆไว้นะหายใจลึกๆเปิดใจกว้างๆ ความหมายของคำว่าสมาสเราเข้าใจแล้วต่อไป องค์ประกอบ ของ ศัพท์สมาส องค์ประกอบสมาสคือกว่าจะมาก่อนจะมาเป็นสมาสเนี่ย จะต้องมีอะไรยังไงบ้าง องค์ประกอบของสมาสนั้นมันมีอยู่สามส่วนนะครับ มีอยู่สามส่วนหนึ่ง สมาสเนี่ย ศัพท์สมาสเนี่ยกว่าจะมาเป็นสมาสได้เขามีสามขั้นตอน หนึ่ง บทขยาย นะครับ สอง บทประธาน สาม บทสำเร็จ กว่าจะมาเป็นสมาสได้เนี่ยมีอยู่สามส่วน คือหนึ่งบทขยายสองบทประธานสามบทสำเร็จ ก็คือต้องมีรูปวิเคราะห์นั่นเอง บทขยาย แล้วก็ บทประธานบางทีประธานก็อยู่หน้านะครับแล้วแต่ลักษณะของสมาส แล้วก็ บทสำเร็จ จะเป็นอย่างนี้ตลอดบทสำเร็จบางทีก็เรียกว่าบทปรงก็ว่า อันนี้บางทีเราเรียกว่า สองอันที่อยู่ตรงนี้บางทีเราก็เรียกว่ารูปวิเคราะห์ รูปวิเคราะห์ อันนี้ก็เรียกว่าบทสำเร็จ บางทีอันนี้ก็เรียกว่าบทปรุง บทปรุงบทสำเร็จบางทีก็เรียกว่าบทปรง แล้วแต่ ภาษาโบราณเขาจะว่าไป แต่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมาสทุกศัพท์ ก่อนจะมาเป็นศัพท์สมาสนั้นๆได้ต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง บทขยายบทประธานและบทสำเร็จ มีองค์ประกอบสามส่วน ตอนนี้เรามาดูตัวอย่าง นะมาดูตัวอย่าง ว่า เป็นอย่างไร ว่าเป็นอย่างไร เช่น บท บทขยายประธานบทประธานอย่างนี้นะ สมมติว่า กะ ทินัสสะ พุทสัง แล้วก็ กะ ทินะ พุท สังเนี่ยเห็นไหม จะมีองค์ประกอบสามส่วน กฐินัสสะ เป็นบทขยายของคำว่าพุทสังใช่ไหม พุทสังเป็นบทประธาน แล้วพอเอาคำสองคำเนี่ยมารวมกันปุ๊บออกมาเป็นบทสำเร็จ บทสำเร็จนี้เขาเรียกว่าสมาส เขาเรียกว่าคำสมาส อันว่าผ้าเพื่อกฐิน ชื่อว่าผ้าเพื่อกฐิน นะ อันว่าผ้า เพื่อกฐินชื่อว่าผ้าเพื่อกฐินเพราะฉะนั้นคำว่ากฐินศาสตร์ตรงนี้เป็นบทอะไรของ พุทธัง บท ขยาย เป็นบทขยาย แล้วก็บทประธานนะครับบทประธานแล้วก็ต้องมีบทสำเร็จ เป็นบทสำเร็จ หรือ อะไรล่ะ มหันโต ปุริโส เป็น มหาปุริ โส คำว่ามหันโตเป็นคำขยายของ ปุริโส นะครับ แล้วก็ปุริโสเป็นประธาน ส่วนบทสำเร็จคือ มหาปุริโส ศัพท์สมาสจะมีองค์ประกอบ สามส่วน บทประธานบทขยายประธานบทขยายประธานบทประธานบทสำเร็จ บทขยายประธานเนี่ยนะครับอาจจะมาจากหลายๆส่วน อาจจะมาจากนามก็ได้นะครับ บทขยายประธานเนี่ยนะส่วนเนี้ย อาจจะมาจาก นามก็ได้ คุณนามก็ได้ สังขยาก็ได้ อะไรล่ะ สรรพนามก็ได้ นะ แล้วก็อะไรครับ กริยากิจก็ได้ แล้วก็นามกิจก็ได้ แล้วก็อะไรตัทธิตก็ได้ อุปสรรคก็ได้นิบาตก็ได้ เยอะแยะเลยคำว่าบทขยาย อุปสรรค อุปสรรค นิบาต เนี่ยนะ คำว่าบทขยายเนี่ยนะครับ อาจจะมาจากนามมาจากคุณมาจากสังขยามาจากสรรพนามมาจากกริยากิจนามกิจตัทธิต อุปสรรคนิบาต จะวางไว้หน้าบ้างหลังบ้าง หน้าบ้างหลังบ้าง อ่าตอนนี้ พอเข้าใจไหมครับว่า ศัพท์สมาสทุกศัพท์เนี่ยต้องมีองค์ประกอบกี่ส่วน สามส่วนกว่าจะมาเป็นบทสมาสได้เนี่ย ต้องมี
บท
บทขยาย
ขยาย บทประธาน
บทประธาน
บทสำเร็จ
บทสำเร็จ ซึ่งต่างกันกับ กริยาอาขยาหรือต่างกันกับนามศัพท์ใช่ไหมเช่นคำว่าปุริโส เป็นศัพท์นามใช่ไหม นี่เขาจะมีบทขยายไหมกว่าจะมาเป็นปุริโสมีไหม ไม่มีมีบทสำเร็จไหม ไม่มีมาถึงแล้วก็แจกเลยปุริโสศัพท์เดิมปุริสาหากสิเป็น โอสำเร็จรูปเป็นปุริโสใช่ไหมไม่มีบทสำเร็จหรือคำว่ากโรติ อย่างเงี้ยอันนี้บทขยายเขามีไหม ไม่มีก็ได้ประกอบเฉยๆกาลธาตุ โอปัจจัย ติวัตมานาสำเร็จรูปเป็นกโรตินะ แต่ศัพท์สมาสต้องมีส่วนที่เป็นรูปวิเคราะห์นะครับก็คือบทขยายกับบทประธานเนี่ยที่อยู่หน้าคือส่วนที่เป็นรูปวิเคราะห์ แล้วก็บทสำเร็จ ในส่วนที่เป็นรูปวิเคราะห์คือบทขยายกับตัวประธานนั่นเอง อย่างที่ชี้ให้เห็นเมื่อกี้ นี่นะ องค์ประกอบของสมาสเรา สรุปว่าทราบหรือยัง ศัพท์สมาสทุกศัพท์จะต้องมีสามขั้นตอนนะครับ มีบทขยายมีบทประธานมี บทสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาให้ศัพท์สมาสไปเนี่ยให้ตั้งรูปวิเคราะห์ ก็ต้องอยู่ในสามอันนี้ ต้องอยู่ในสามอันนี้นะ ตอนนี้ ทำความเข้าใจเรื่องบทขยายนิดหนึ่ง คำว่าบทขยายนะครับ คำว่าบทขยายเนี่ยก็มีอยู่ นิยมสองชนิดนะ มีอยู่สองส่วนครับ คือ อันนี้อันนี้เราเรียงตามปกติใช่ไหมบทขยายอยู่หน้าใช่ไหม อ่าบางทีก็ประธานอยู่หน้า บทขยายอยู่หลัง อย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นบทสำเร็จเหมือนกัน คือบทขยายนี่ไม่จำเป็นว่าจะอยู่หน้าประธานเสมอไป อยู่ข้างหลังก็ได้ ลักษณะนี้เขาเรียกว่า บุพบท บทขยายอยู่หน้าตัวประธานเรียกว่า บุพบท บทขยายประธานอยู่ข้างหลังเรียกว่า อนุตตรบท อนุตตรบท บทอยู่หลัง อนุน้อยภายหลังตาม อย่างนี้นะ แต่จะอยู่หน้าอยู่หลังก็แล้วแต่มันก็ยังอยู่ในสามส่วนใช่ไหม มีบทประธานบทขยายประธานบทสำเร็จลักษณะนี้ไป นามนามคุณนามสังขยาพวกตัวเนี้ย เมื่อเรียนสมาสแล้วศัพท์เหล่านี้ต้องมาทั้งหมดเราต้องเข้าใจด้วย เมื่อมาเรียนสมาสนะครับเมื่อพูดถึงศัพท์นาม ก็ต้องรู้ว่า เป็นลิงอะไรเป็นกาลันอะไรแจกวิภัตติยังไงมีรูปอย่างไร อ่ามีรูปอย่างไรถ้าเกิดเราแจกไม่ได้มันก็ ผิดนะ ต้องคงเดิมไว้หมดเลย นามเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องลิงวจนะวิภัตติและบทแจกทุกศัพท์เลย สิบสามกาลันใช่ไหมในนามต้นปฏิพยศัพท์พวกสรรพนามก็ต้องได้ว่าแจกยังไงแต่ละศัพท์พวก สังขยาก็ต้องรู้ไหนสังขยานามสังขยาคุณ คือความรู้ที่เรียนมาแล้วทั้งหมด ต้องนำมาใช้หมดเลยในการเรียนสมาส ในการเรียนสมาส เรื่องนามนะครับเป็นกาลันอะไรไปทบทวนซะแจกตามไหนปุริสะแจกได้หมดหรือเปล่า เนี่ย กัญญาแจกยังไงชาติชาติยาชาตยังมาไงชาตยัง ชาตยังชาบ้านตยัง ไม่มี ไม่มีนะที่ที่แจกมาน่ะชาติตัวนั้นน่ะ ที่แจกชาติติสามาน่ะไม่ต้องไปเรื่องบทแจกนามต้องได้กฎเกณฑ์ของคุณนามเป็นยังไง ต้องได้ คุณนามเป็นยังไงครับต้องมีลิงวจนะวิภัตติเสมอกับประธาน ลิงวจนะวิภัตติ และนิยมวางไว้หน้าประธานอย่างเงี้ย เรื่องของคุณนามเรื่องสังขยาก็ต้องกำหนดให้ได้ครับ ตั้งแต่เลขเท่าไรถึงเลขเท่าไรเป็นสังขยาคุณเลขเท่าไรถึงเลขเท่าไรเป็นสังขยานาม นะตั้งแต่เลขเท่าไรถึงเลขอะไรเป็นได้ ลิงเดียวเลขเท่าไรถึงเลขเท่าไรเป็นได้สองลิงตั้งแต่เลขถึงเลขอะไรเป็นได้ทั้งสามลิงต้องได้ เนี่ยนะ แล้วก็ สรรพนามก็ต้องรู้อีกนะ ยะศัพท์แจกอย่างไรตาศัพท์แจกอย่างไร ศัพท์อื่นที่เหมือนเหมือนกันจะแจกยังไงสรรพนามมีกี่ศัพท์อะไรบ้างที่ต้องได้ นะ กิริยากิจก็ต้องได้ครับตาปัจจัยมีวิธีการลงปัจจัยอย่างไรทำตัวอย่างไรเป็นวาจกอะไร นะ นามกิจยังไม่ได้เรียนก็ผ่านผ่านไปอาทิตย์ก็ผ่านผ่านไปก่อนความจริงก็ต้องทราบว่านามกิจตัวนี้เป็นลงปัจจัยอะไรจัดเป็นนามหรือเป็นคุณอะไรอะไรเดี๋ยวเราจะเรียนตามทีหลังอุปสรรคและนิบาตจะมาหมดเลยเมื่อเรียนสมาธิแล้วจะมาหมดเลย สรุปแล้วเล่มนาม เล่มนามที่เราเรียนมาจบแล้วไม่พอ อาขยาที่เราเรียนมาแล้วในกล่องอาขยากัน อาขยาที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย ต้องนำมาใช้หมดเลยครับเมื่อเรียนสมาส เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงบทขยายประธานให้หมายถึงศัพท์เหล่านี้นะครับนามนาม คุณนามสังขยาสรรพนามกริยากิจนามกิจตัทธิตบทศัพท์นิบาตอาขยาให้มาศัพท์เหล่านี้ ซึ่งศัพท์เหล่านี้จะวางไว้หน้าประธานซึ่งเรียกว่าบุพบทก็มีนะ วางไว้หลังบทประธานเรียกว่าอนุตตรบทก็มีในส่วนรูปวิเคราะห์ ส่วนบทสำเร็จก็แล้วแต่ลักษณะของแต่ละสมาสไป เนี่ยองค์ประกอบของสมาสเราทราบแล้วนะ แล้วก็ อ่า อ่านี่ได้แล้ว